อร่อยครบจบฟินต้องมาที่นี่ Shabu Square สวรรค์ของนักกินสายเนื้อ บุฟเฟ่เกรดพรีเมียมกินไม่อั้นมีให้เลือกหลายราคา เริ่มต้นตั้งแต่ราคา 559 บาทบวกบวกๆไปจนถึง 1,359 บาทบวกบวกๆไม่ว่าจะกินราคาไหนก็คุ้มเพราะวัตถุดิบของเขาเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลย รอบนี้กินแก้มตุ่ยจัดชุดแพลทินัมราคาเน็ต 1,129 บาท ได้เซตเนื้อฉ่ำๆ เนื้อเคียวชู F1 เนื้อวากิวโทการายาชิ และอีกสารพัดเมนูไม่ว่าจะเป็น appetizer ชุดซีฟู้ด ชุดผักและเมนู noodle รวมไปถึงซูชิและซาชิมิ เรียกได้ว่าเลือกกินกันไม่ถูก ดูเมนูแล้วอาจมีตาลายกันบ้าง ชาบูที่นี่มีให้เลือกถึง 8 น้ำซุป มีน้ำจิ้มให้เลือกกันอย่างจุใจ นั่งกินกันได้ยาวๆ 2 ชั่วโมงเต็ม Shabu Square ร้านตั้งอยู่ที่โครงการ For You Park บางนาเหนือ ระหว่างวันที่ 22 เมษายนไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2567 ร้านมีโปรโมชั่นทั้งลดทั้งแถมสายเนื้อรีบจองด่วนๆ